กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ลาวของเฮา
สบายดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุกก้าตั้งค้าไก่หักคือจะดี
เออมึงดึกเออเขาลงยังมึงดึกเขาลงยังมึงโยนเขาลงให้หน้าเหรอ
ต้องหันมาแล้วมันก็เกิดเป็นคือกันเนาะ
มาพบมาพ่อกับสลาม
คือกัน
สลามสลามหันหน้ามาดูฮะ
สบายดีพี่น้องบ่สบายดีไปได้เด้อสิบอกให้ลุกก้า
เอาโกโก้ โอ้ย
ก็ได้นอนขาไก่ห่างคือสิแจวเลยเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้ก็ลูกกาพุงไว้ถาพุ้นพี่น้องคันพุ้นบ่ตกนี่ก็จะเขตแนวใดเนาะ
จูบหน้าเนาะพี่น้องรายการเดียวของเราคือจูบหน้าตกบ่ตกกระสร้างแม่มันมันมันโลด
สบายดีพี่น้อง
น้องบูม
สบายดีพี่น้อง
โอ้อัดหน้าอีก
หยันด
พร้อมอ้ายได้ร้อย
จัก
ในหัวละป้ามึงขนาดในเฮือนรถไถป้ามึงขนาด
เกิดอยู่ในนั้น
คือบ่ใส่ละซะ
ำหามึงลกแต่เศร้า
ใส่บ่ครับ
หามึงลกแต่เศร้ามึงได้จักหมัดละหาม
เศร้ามัด
วะเบิดผู้คนน่ะ
โอ้หาสิปลายแล้ว
โว้นึกว่าสิโล
เปิดป้าจีฮออติ
บรรยากาศยามแรงๆลกกะพี่น้องลกกะถาฝน
นึกว่าสิโลแต่ว่าหา
ลอย
ไป
ลุกดูสาวแพงลอยลุกดู
ลกกะถาฝนได้พี่น้องเอ้ยฝนยังบ่ตก
เบิ่งกูอีลอยบักลัด
กะมันลก
แม่ป้าเมาหากันงานเพลงเพลงมาหวัง
มันลก ได้ยากก็เลยลกถามันซะเลย
ลุกบ่ลุกกล้าพุงบานเนี่ย
อู้อุตส่าห์สิมากินแกงหน่อไม้น้ำบัดบ่ได้กิน
โอ้บ่บ่โอเค
บอกก็บ่ให้กินนะ
มันน้อย
เบิดแหละ
มันหลายโพด
สบายดีประดำ
สบายดีลกกาย่ำแรงๆพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยบ่ประดำ
มันหลาย กินลงไปเบิ่งหน่อไม้ไหลว่ามาแกง
ก็ธรรมดา
บ่มีกูลงไปแล้วเศร้าเนี่ย
ธรรมดาเคยเหตุเคยทำกับ
แถมไอ้
มือเมื่อยมือบ่เมื่อยหั่นแหละ
แถมโดนฮักไปอีกก็ไม่ไหลหนอเดียวนะ
มันก็มีเมื่อยบ้างเขตเวียกเหตุงานเนาะ
ก็ไม่ทางไทยก็โดนซับไปอีกสามสี่หนอ
มีเมื่อยบ้างอีก
อ่า
เออ
ไปกูสู้เปลืองเถอะ
เหตุเวียกเหตุงานมันก็มีเมื่อยบ้าง แต่ว่าก็อดทนแต่ว่า
ลกลกกาพงลกกาพงหนังแปะคักปะยัง
เอาไปเอามาหน่อไม้อัน
ก็อดทนแต่ว่าชาวไร่ชาวนาเนาะ
เอาวานพักเอามาบ่ได้
คันบ่อดทนมันได้สิได้กิน
ปวดลาย
ก็ยังว่าอันชาวนาล้างสุภาหนาสู่ดิน
ปวดลายคือมันมึกใช่ป่ะใช่ป่ะชวนทำบ่มี
หลังสู่ฟ้าอนาถสู่ดินพี่น้อง
ทางแง่มันก็อยู่ป่าทางนี้ทางตัวนี้มันอยู่อยู่หน้า
คลิปคลิปป้าเมาไปถ่ายหาหน่อไม้กับป้าดำกับน้องบูมค่ะบ่มีเสียงบ่พี่น้อง <laughs> หนังกึก
หนังใบขอโทษขออภัย
เอาลงใหม่แล้วเด้
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ
พอมาบ่
ผิดพลาดพี่น้อง
มันลงใหม่เนี่ย เอาลงใหม่แล้วค่ะ
เอาลงใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นความผิดของป้าเมาดอก
ความพิษของมือพี่น้อง
ความผิดของ
พวกพี่ของโทรศัพท์
จะเป็นหยังแล้วจะไปดับเสียงไว้
พิษของมือ มือไปถือ
บ่ฮู้นะป้าเมามีแต่เป็นตากล้องซื่อๆแล้วก็เป็นคนบรรยายไปเนาะแต่ว่าคนลงคลิปน่ะแม่นเสาแพง
บรรยายไอ้บรรยายบัดบรรยายคือ
บรรยายผัดกึกซ้ำบ่มีหัวเสียง
เห็นแต่ปากติ่ง
ลงใหม่แล้วพี่น้องลงใหม่แล้ว ขอบพระคุณ FC ทุกท่าน
กล้าพรงกล้าพรง
ข้างตะคิวนี่เด้
ที่เขามาหับชม
กินหอดลังตีนเลย
ทรงผมนี่อย่าตกพี่น้อง
โอ้ย
ขนาดลูกก้ายังบ่ให้ทรงผมตกเลยเดียวนี่
บ่แม่นอยากได้เมียบ่
บ่เอาไหมยังมีอ่ะพี่น้อง
อ้าว อย่านะอย่าให้ได้ยินนะ
เอามาแล้วมันสอพี่น้องเมียน่ะ เบิ่งผมนี่
อย่าให้ผู้สาวได้ยินนะ
เบิ่งผมนี่ครับ หน้าตาของผมนี่เอาจากลอยเมียก็ได้ เบิ่งทีล่ะ
อะโก
ผมบ่อยากแต่งลอยซื้อดอกกูบ่อยากขี้โม้นะโอ้ยหุ่นดีขนาดหล่อเราเอาการ
เออ เออ
ไม่ใช่ลายเสือเปิดโชว์ดิลายเสือน่ะ
สลามโม
คลิปนี้สลามโม
ไผเด้ ไผเด้สิเอาแนวไปหวานเด้
คลิปนี้สลามโมสิได้
ไผเด้สิเอาแนวไปหวาน เอาแนวสลามไปเห็ดแนวนี่พี่น้องเอ้ยทั้งได้สิเอาไปก็เอาไปเถอะ ให้มันเอาไปสิไกลๆจากประดำนี่นะ แนวแนวสลาม
เอามึงดูหูมึงดูตีนกับผูกสลามเห็ดเลย
มันดูสลามพี่น้องผู้สะ
คัดเคินกับผูก
แต่แล้วเนาะพี่น้องสะอะไร
คันเขินกะกะจนหมุนเบิดคันเขินก็ได้มึงดู
ไปเด้
อยู่ว่าพี่น้อง
สิเอาแนวแนวสลามไปหวาน
โมเมนต์เกินนะพี่น้องหัวถือใจ
เอาแนวขี้ข้านเมื่อไว้เฮ็ดแนวเด้อพี่น้องเด้
อ่ะอันแนวขี้ข้านนี่มาเอาแนวสลามด้วยพี่น้อง
อ
อยากได้แบบใดเนาะเดี๋ยวจัดให้
เฮ็ดเวียกฮะนะ
เสียเอานอนเสียเอานอนตื่นสวยบ่
ผลนา
เอานอนตื่นสวยบ่คือบ่ล้างถ้วยเนาะพี่น้อง
ได้เบิด
ได้เบิดเนาะพี่น้องล้างถ้วยล้างจานหนึ่งข้าวอิหยังได้เบิดเนาะพี่น้องแต่บ่เฮ็ด <laughs> ว่าลิ้นที่ซื้อ
เว้านัวหัวหมวนไปนำโลกากันเนาะ
มันเมื่อยนะหากันมาลุกเลยแจ็คหมาดฮอดเลย
ป้านนั่นปะ
ป้าน่ะใจได้ร้อยหมัดใจเบากัปตันได้ร้อยหมัด
อู้ตะคริวกินแข่งกินคา
เอาอีกเลย
กินหอดลังตีน
เอาอีกแล้ว บอกว่าตื่นดึกๆเลยให้ไปแลนมือได้กัน
พี่น้องเอ้ยไผขี่แบะกับบ่ทอสาวแพงดอก
ตื่น
อ่าตะคริวกินอีกแล้ว
มันสิตายเด้อพี่น้องเอ้ยหอดยามหน้ามาเลยอยากตายแล้ว
สลามยังมีเปอร์สลามยังมีเปอร์พี่น้องเอ้ย
กัปตันตื่นมาแต่ละมือนี่บ่เห็นสาวเพลงจักมือ
ผู้ผักผ่อนหัวใจกูเด้ มันเต้นแห้ง
บ่เต้นแห้งเนี่ยได้ไขมันโอบไปเลย
ว่าจะตีงามเลยกูอยากไปขายของสามลบมากูอ๋อกูว่าคือเป็นแนวนี้กูว่าคือว่าบ่ทันผัก
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นไขมันโอบเพื่อลูกสาวก็หัวขวัญลูกสาวหัว
อยากได้เมียอ้วนเด้ว่ะ
หุ่นดีคืออี
แต่หากบ่อยากได้คือสาวแพงว่ะ
บ่บ่หุ่นดีคืออีลอยและอีลอยหุ่นดีได้นางบูม
โอ้ยตะกี้แม่มันไก่หุ่นดีคือกันแต่สัตว์ผู้บ่าวสีร้ายบ่
อืม เนื้อหนังแห้ง
เออ
บ่เนื้อหนังแห้งบ่ไปตาอ้วนคือบูม
อย่าย่องตัวเองซะแพง
อะ
นะ
อีไลอีไลแห่ก็เหือเขาตา
โอ้ผู้บ่าวตีกันจนสิตายญาติสาวแพง
ว่าก็น่ามาตีกัน
นั่นนั่น
ผู้บ่าวญาติกัน
บักตับหู
ไปตีกัน
บ่าวญาติกัน
เออ
ผู้ห้องผู้หายน้ำเนาะ
อืม
โอ้มี
บ่ห้องห้องแตกก็มี
มีปานนั่นบ่
สาวแพงนี่ไล่กาดพี่น้องแต่ข้าเป็น
พอ
ผู้บ่าวผู้บ่าวญาตินั่นสาวแพงน่ะบ่แปลกดอกพี่น้องเอ้ย
สาวเนาะ
พอน้องบูมนี่แหละใหายนำ
เนื้อ
บ่แปลกดอกญาติสาวแพงน่ะ ที่มันแปลกก็คือมาญาติป้าเมานี่แหละมันเป็นตาแปลกแฮง
เอาอีกแล้วเพื่อนก็อยากโฆษณาเพื่อนครับ
หลังกับค้อมๆยังมีผู้ญาติกันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
บ้าเมาก็บ่ยอมเนาะพี่น้องสากนี่นะบ่ยอมกันว่าพี่น้อง
แม่นความสลาม ว่าให้หมู่บ่ท่านเฮิงเกี่ยวไปใส่จะคลองแหละ
ก็ใส่สิ
มีคนอยากใจบ่
ว้า <laughs> หลานสาวว่ามีคนญาติกันอยู่บ่
นี่แล้วเหอะปะเมา
มีได้ลูก มีได้
ตะมาเอาขนาดกุ๊กคือบ่เอา
หลานสาวบ่เสือบ่จักนี่
บ่ อ่ะบ่
บ่เชื่ออีก
บ่
โอ้ยอยากย้อนอดีตให้เห็นเด้เกิดบ่ทัน
เกิดบ่ทันเกิดบ่ทันให้ ตะเมาเราให้ทันเนาะค่ะ
เกิดบ่ทันแล้วหลานสาวข่อยนี่
ผู้ได้บ่ลอยบอกคือไผ
โอ้ยก็บ่เลยเนาะผู้บ่าวเลยเฮ้ยก็บ่อึดบ่อยากแล้วเนาะคนเป็นสาว
ทุกคนใส่เกือบย่องตะกี้ไปบุญเสร็จสิไปตาหัวเนาะ
พัดมันเหยียบขี้
<laughs>
ไปเบิ่งว่าลำเรื่องนางเฮียงผู้บ่าวว่ามิ้นขี้เอ๊ะ
คัดมันเหยียบขี่
ถ้าพัดมันไผก็เหยียบขี่นะ
ของฉันนี่แหละ
ป้า พัดมันป้าเมาเหยียบขี่ บัดไปนั่งพังหมอลำเรื่องกับผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยปูแต่เด้พี่น้องปู
พูดลกไปทางผู้
ปูแต่แต่
ป้าเมาเล่าให้พังเลยนะป้าเมา
เขาก็สิว่ามันขี้ใส่ช่องหรือไง
ฮะ
หาดากุบคันหอนเราให้พังแม่พัดพัดมันเหยียบขี่นะ
เจ้าหาแล้วเรา คอยบ่อยากเล่า
เอียงพัดมัน มึงมาจะเกิดพัดมันติ
คอนเวิร์ตคอนเวิร์ต
ไปซื้อน้ำมันคัดเงาน่ะได้มาทา
คือคัดมันนะ
เขาเอิ้นคัด
ปลาเมาขี่ละลายนั่นนี่ก็มีผู้บ่าวแย่งกันอีกได้อพี่น้องตาเขียวใส่กันมันมีมันมีนั่งอยู่ในโต๊ะ
แล้วแล้วเพิ่นเพิ่นมาแต่กรุงเทพแต่เพิ่นฮู้ว่าอันเกิบนะเฮ็ดจังได๋มันสิงามเนาะเพิ่นไปซื้อน้ำมันพัดมันน่ะเด้ไปก็ใส่ใส่ไปบุญเหลื่อมเงียบๆเงียบๆแหล้ว
น้ำมัน น้ำมันพร้าวบ่
บ่แล้วมันก็มีน้ำยา
เออ น้ำยาคัดมัน
ไปเบิ่งน้ำเรื่องกับผู้บ่าวมันปวดขี่เอาไปขี่อยู่ป่า
ฉันไม่ได้ขี่
ไปเหี่ยว
ฉันออก ไปถ่ายเบ้า
เออก็ไปเหยียบขี่
ไปเหยียบขี้
เล่าให้มันจบดีกว่าอีร้อยอยากฟัง
เหล่าอยู่เรื่อยๆ
กูจะเล่าพืชหนึ่งกูก็
อะ
กูไปกับแม่บุ้มนี่
ไปยายเขียวเสวย
ไปกับยายเขียวเฉยนี่บุญดอนหวาย ออกไปเหี่ยว
อย่าว่าได้น่ะนะ
ออกไปเหี่ยว ออกไปเหี่ยวว่าอีตาน่ะเพิ่นไปเหี่ยวอยู่ทางหน้าเพิ่นบ่เห็นนะเงาค่อยเพิ่นเด้อยู่ผาห้องน้ำ
อ้าว <laughs> เนี่ยนะก็ว่า โอ้ยปลาดำนี่
เพิ่นบ่เห็นซ้ำ
ตายตายละหมกจักหน่อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อะก้อยมาติบุปิ้วสะบอมาเว้า
แม่นปลาดำ
บ่บ่เป็นหยังดอก
แม่นปลาดำไปเฮ็ดแนวบ่ประกอบ
เออ
เงายังวะ
แม่บุ้มก็มาขวากเฮาแล้วเนาะ
ดำดำดำเหรอ
ดำดำดำเบิ่งแน่นั่นว่าสารผาห้องน้ำนะว่าเบิ่งเขาว่ายปบตี
อ้าวยายเขียวกับไอ้ยายเขียวกับเจ้าน่ะได้ไปนำกันที่แม่เป็นสาวน่ะ
บ่ได้เป็นสาวแล้ว
บ่ได้เป็นสาว
ก็ไปตอนเป็นเฒ่านี่แหละ
เอ้า เออ
ลอยหลังจากเพิ่นไปเหยียบขี่มาแล้วเพิ่นก็มา
ไปพี่บุ้มมันน่ะเด้พี่บุ้มมันที่มากับบักหน้าน่ะ
นั่งเบิ่งหมอลำเลือง
มานั่งเบิ่งลำเรื่องกับผู้บ่าวดมขี่เบิดขึ้น
นะนะ เพิ่นน่ะก็นั่งนั่นแหละกับผู้บ่าวบัดเกิบบัดเกิบพัดมันเหยียบขี่แล้วพี่น้องเอ็งแองอยู่กับบ่จักมินผู้บ่าวกัน
เขาก็สิเม้นอยู่บ่จักแหละ
มันหวานนะเว้ย
เหยียบสองเถื่อใด
มันสีชมพูความรักมันสีชมพูมันบ่จัก
เหยียบสองเถื่อใดใส่เกิบเจ้าของไปน่ะไปเหยียบขี่เป็นก้อนบัดนี้เขามานั่งโอ้ยเหม็นยังได้บ่ได้ฮู้จักว่าเหม็นขี้คิดว่าขี้งัว
โอ้ยพี่น้องขี้ขี้เดียดแหละๆคลิปนี่
บ่บ่ป้าว่าเหม็นหยังเหม็นหยังเหยียบขี้งัวว่ะ
บ้านนอกครับพี่น้องยามบุญมันไปถ่ายอยู่ไหหน้าถ่ายอยู่ป่าเด้
ไปแล้วไปยืมเกิบเบาป้าออกไปอีก
เจหนวด
ยืมในเกิบเจ้าออกไปไปไปพลาดอีกเลยกองใหญ่บาดนี้ โอ้ยจะมันสาดยังวะ
หยุดพูดหยุดพูดเรื่องขี้ๆนี่หยุดพูดเลยนะ บุญนินกับปานไดเต็มอยู่
สิหยุดเว้าแล้วนะพี่น้องเนาะฝากติดตามชมคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นหินละเต็มละ
อยากให้เราเพื่อนในทางคอมเมนต์มาอีก
พื้นกะลายนั่นแหละเนาะจักสิพื้นหยังพื้นยา มันบ่อึดได้คนอายุหลายแต่มันบ่อึดพื้น
โอ้ยเพื่อนผู้บ่าวมาเล่นน้ำปลาดำอีกร้องรุ่นเด้อว่าปลาดำสิว่าแน่ใดผู้บ่าว
ฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมา
ปลาดำสิตอบผู้บ่าวเด้อ
ที่ติดตามช่องสาวแพงแล้วก็เขาเบิ่งเขาชมเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณพี่ป้านาอาทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สุหมองสุบอนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือตลอดมา
ขอขอบพระคุณ
บุคาขอขอบพระค
หลายๆเด้อพี่น้อง
ุณ ก็กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า
สบายดีสบายดีเนาะ